นี่ก๋วยเตี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ทำ
<laughs> อะไร
ไปถอนแขว
เดี๋ยวต้องดูหน้าชัดๆก่อน ว่าอะไรไหนไปถอดแก้วเหมือนคนเคี้ยวหมากเนาะ
อืม
เหมือนคนเคี้ยวหมากอ่ะ
อยาก
วิแม่เหมือนแม่ซ้อมแก่เลยอ่ะ
อยากเว้า
อยากเว้า
ไม่บอกได้อืม
ทุกคนวันนี้แม่พูดไม่ได้ ดีแล้วจะได้สงบปากสงบคำ
เออ
เออ <laughs> จะ จะได้ไม่ต้องกัดลูกค้าเนาะ ไหนไปถอนตรงไปถอนกี่โมง เขาถอนให้เลยเหรอ
เพิ่งมาเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาถึง เพิ่งถอนวันนี้เพิ่งไปถอนฟัน ถอนหมดปากเลยนะครับทุกคน คือถอนหมดแล้วก็จะใส่ฟันปลอมหมดเลย
อืม อืม อืม
ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ <laughs>
ใส่ก๋วยเตี๋ยวไง จะเอาไปใส่แม่
เอออ่ะ
เนี่ยทุกที่ก๋วยเตี๋ยวผักมันอยู่ไหน
อ่ะสี่ห้าคนอ่ะวันเนี้ยอ่ะ
มันหก มันไม่รู้ อันนี้โต๊ะอันนั้นพ่อทะเลเนี่ย เดี๋ยวทุกที่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวคน
เหลืออะไรอ่ะ ส้มตำหมดแล้วเหรอ
ยังไม่รู้ยังไม่ดูเลย
นั่นเดโต๊ะนู้นนะ
อันนี้ อันนั้นผักกาดขาว
สวัสดีครับ เห็นอันพี่ไทยไปเดิน เดินไปนอนเหรอ
กลับบ้านอย่างละที่เขา
<laughs> ว้าหิวเข่าปะนะ จะได้กินสิ นอกจากทำกินเองจ้ะ
ทำให้เขาแบบนี้
<laughs>
เจ้าเฮ็ดเลย
อืมอืมมันอยู่นี่
แล้วเขาจะเป็นเสิร์ฟผู้เสิร์ฟ
อืมอืม
เชิญครับ โอ้ย รอก่อนนั่งรอก่อนครับ
บ้านอาปัญญาแม่
อืมบอกมันของ
สั่งเองเลยครับ
น้ำยา น้ำยาอย่างละอย่างละที่
ถุงใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มันก็ใช้ได้อยู่ด้วยแหละแค่ชุดเดียว แต่ก็มวย อย่างละชุด ถามแม่หอยอะแต่ขนาดไหนนะแก
อืม ก็นั่งเอง
แม่ค้าไปถอนฟันมา พูดไม่ได้นะครับ
ตักหัวถอดได้ตักแล้ว
สุกี้ โต๊ะข้างในจ้ะ
จักชุดเนี่ย
น้ำปลานี่มันกัน
อันนี้ขนมถุงมันนี่จับอยู่
แล้วจับแล้ว
จำได้ไหม
อากาศร้อนมากครับทุกคน จะบอก